รออะไรอ่ะไปกันเลยสิวะ กระดีกระด้ากระดาโอ้เอ้ยไม่ใช่ ไอ้ยะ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  เจอเขาไม่สุดไม่สุด เดซอยเดอะเทอร์อีซี่มากเลยแต่กูจะเล่นยังไงก่อน เอ้ย ตัววะ ซิกมาแมนเกมแมน ไม่มีอะไรไม่มีอะไร เมื่อกี้ไม่ได้ตาฝ่ายหรอกใช่ไหม ไททันซันชัยแมน เสียดาย อยากได้อะอยากได้แต่กูไม่มีฟาร์มอ่ะดิโอ้เสียดายมากเลยนะ โอเค โดนบิดแล้วโดนบิดอีกจริงๆ นี่สุด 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 เหมือนต้องเอาตัวอะไรไป ตัวสปอตไลท์ไป สปอตไลท์เหรอสปอตไลท์แบบที่นะ เกี่ยว ขอไปเทรดก่อนนะเกิน ความกากของเน็ตนี่มันอะไรกัน อยู่ที่ไหน แมวมัน กว่า โอเคไม่เอา อันนี้ก็ ตัวอะไรวะ โน่นึกว่า ไฟเวิร์ก โอ้ น้องตัวอะไรวะ โอ้ยงักกี้แมน ไม่มีตัวอะไรน่าสนใจเลย ไอตัวน่าสนใจคนแม่งก็เรื่องมากโอ้ชีวิต เพเดโอมันเฮ้ยทำไมต้องเป็นอย่างนี้ด้วยทำไมต้องเอนชาร์ตมาให้ด้วยวะ ทำไมต้อง กระตุก ตัวอะไรวะเนี่ย ตัวเนี่ย assassin ปิดตัวปิดตัว ดูสิอันนี้ strength หนึ่งไม่ได้ มาดูกันว่าจะได้หรือไม่ คำตอบคือ เกไม่ใช่ ตัวฟ้ามีสองตัวเท่ากับเราจะให้ไปตัวหนึ่ง คงจะ บาซูก้าไม่นะบาซูโก้ บาซูโก้ นี่กะ เอาตัวนี้ออก จะได้หรือไม่คำตอบคือไม่รู้ น่าจะไม่ได้ น่าจะไม่ได้โอเค ไม่ได้ ชีวิต นี่มัน หัวคู เห็นไหมเป็นเส้นของใจ เฮ้ย enchant sniper นะ enchant sniper เลยนะไม่เอาจริงเหรอนะ ตัวโศกังหมดเลย โอ้ก็มันก็จนทำไม่ได้ก็จนอะ คนมันจนทำไม่ได้ก็ช่วย คนมันจน คนจนเนี่ยไม่ดูอะไรเลยถ้าเขา อันนี้เหรอฮะ ไม่เกี่ยวกับ จะดูเนี่ยจะดูวันนี้ คุย มาสิไม่ ตัวที่ต้องการนักต้องการนะ ดูนี่นะฮะนี่นะฮะ สเต็งหนึ่งสเต็งหนึ่งแต่มิติกก็ ไม่น่า ได้หรอก ใช้ได้โอเค ไม่มีวัน มิสติกหรือรีเจนคนแม่งเรื่องมากจบข่าว ได้ปะวะ มันไม่ยอมอ่านสักทีวะ หัวร้อนนะหัวร้อนนะเริ่มหัวร้อนนะ กูเริ่มหัวร้อนนะนะ เริ่มหัวร้อนกูมาเลย หัวร้อนนะหัวร้อน โอ้ ใจเย็นช้าอะไรนักหนาวะ โอ้ย อันนี้ก็ สมมติแบบเป็นพ่อค้ากัน ดูที่จะที่จะแท็กที่แท็ก เอา confirm Flamethrower ไม่มีตัวดีเลยนะ ไม่เป็นไรนะ ไม่เป็นไรเราก็จนเหมือนกันนะ ต้องเอาตัวอีเวนต์ mythic เอ้ยไม่ใช่ critical เลยนะ เฮ้ยชีวิตหัว เอ้ยไม่มีชัดไม่มีชัดไม่มีชัด ไม่มีชัด ดีวูแมน ดีวูแมน ไมโครโฟนไมโครโฟน ไม่มีเงินชาร์จ น่าจะได้ ไม่มีเงินชาร์จแต่กูมี ไม่มีเงินชาร์จกูเนี่ย นี่กูจะเอาตัวไหนออกไปวะ ไม่จะมีคนแรกกูมา ไอ้คนนี้ อ๋อ cancel ไม่เอาเป็น ประวัติ เนี่ยมันใครมีเพื่อนมันไปบอกนี่กูนี่นะปวดหัวนะ ขอร้อง ขอร้องกูไม่มีตังค์แล้วกูไม่ตัวเล่นแล้ว ขอร้อง วาเลนไทน์ วาเลนไทน์ไททัน อ๋อกูได้ ไอ้ สมอง โอ้ยสมองไอ้ปวดหัวแท้เนาะ โอเค กูไปฟาร์มดีกว่า น้ำมันเริ่มปวดหัวกับเพื่อน น้ำมันเริ่มปวดหัวกับเพื่อนแล้ว อะไรวะเมื่อกี้ อย่ากัดกูนะอย่ากัดกูนะ โอเคนอนไปเลยนอนไปเลยกูจะได้เกา พุง ยังมา ตายปะวะ ตายปะ โอเคยังไม่ตาย นับวันตื้อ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  ตื้อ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  ตื้อ ตัวอะไรวะ เฮ้ยตัวใครครับเนี่ย เดี๋ยวมันดีจริงมันเนี่ย มันเอาดีกว่า เฮ้ยงูบักเลยมันใช้งูบักเลยเหรอครับคุณ สมัยก่อน ใครทันยุคแรกของเกมนี่มันก็จะมีแค่ นี่มันจะมีแค่ Cameraman ธรรมดากับ Golden Cameraman แล้วก็ไททันนะครับที่มันจะเป็นแบบเนี้ย เนี่ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย แปลงร่างอย่างเงี้ย ใครทันยุคนั้นอ่ะใครทันยุคนั้นเนี่ย ใครทันยุคนั้นนี่ก็นี่ การแลกเปลี่ยนที่คุ้มค่า การแลกเปลี่ยนที่คุ้มค่า คุ้มแสนคุ้มเลย คนนี้เขาเรียกอะไรวะ คุ้มแสนคุ้มเลย ชิป ให้เอาไงแบตจะหมดแล้วเนี่ยนะ เวรกรรมกู ไม่ใช่ น้ำมันต้องขึ้นบ้านไม่ก็ ไหนดูเทสเลย ทำไม พูดกันกระจกกระจก กระจกกระจก ตุ๊กแก ไมโครโฟน When you go, I go. You I see. โอเคว่า อินเซนไปเออไม่เอาดีกว่า You go, I go. I say, อืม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  อืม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  อยู่มาเจอฉันไม่ใช่ ก็ว่าอยู่ทำไมได้น้อยวะ มูคือชากี ที่ไม่พูดเพราะ เบื่อ คำตอบแสนกวนตีน ดูกันยาวๆ สวัสดีสวัสดีผมนี่ มีอย่างน่าดู แล้วเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นวะ
ประมาณ เรียกตัวนี้ออกมาสำหรับผม 12 ล้านเนี่ยมันเยอะมากๆเพราะฉะนั้นเราจำเป็นแค่ต้องใส่อะไรที่มันเพิ่มเงินเข้าไปนิดนึงดีไหม ใส่อันนี้เข้าไปคุณผู้ชม more damage money นะครับผมจะทำการ custom map เพื่อที่จะเพิ่มโอกาสความเป็นไปได้ที่จะ summon ตัวนั้นออกมาข้อเสียของการ custom map นะครับทุกครั้งที่เราเล่นจบไปเว้ยเงินเราจะได้น้อยกว่าเดิมมากแต่กูไม่แคร์นะกูแค่อยากเห็น unit ที่กูซื้อมาเฉยๆ Still don't care. ผมเล่น chapter 4 นะครับจนเคลียร์มาประมาณ 300 กว่ารอบได้เพราะฉะนั้นผมรู้นะครับว่าเรานั้นควรเล่นยังไงกับ map นี้อย่างแรกครับผมให้เอาตัว Upgraded Camera Girl ออกมาเพื่อเป็นการสกัดนะครับเจ้าพวกตัวหน่อยพวกนี้สำหรับผม Chapter 4 มันจะยากมากตอนช่วงท้ายเกมเว้ยมันจะมีแบบบอสออกมาคุณผู้ชมแล้วบอสตัวนั้นนั้นเลือดโคตรเยอะเดี๋ยวเอาไว้รอเล่นถึงตอนนั้นแล้วคุณจะเห็นภาพเองเอาล่ะผมจะเอา DJ Woman ออกมาด้วย ครับถามว่า DJ Woman ช่วยอะไร เธอนั้นสำคัญมากคุณผู้ชมอย่างแรกช่วย
อือฮึ
boost และอย่างที่สองก็ผมเขานะครับ
อืม
ช่วยลดครับผมอัตราการอัปเกรดเว้ย อย่างตัวเนี้ยจริง ๆ การที่คุณจะอัปเกรดมันใช้เงิน 2,500 ใช่ไหม เธอก็ผมก็จะช่วยลดราคาลงเหลือ 2,385 ซึ่งเอาจริงๆแทบจะไม่ช่วยเลย
อือฮึ
แต่เดี๋ยวก่อน <laughs> เดี๋ยวรออัพเธอเนี่ยให้เธอนั้น rank สูงไปมากกว่านี้ก่อนเอาล่ะ
อือฮึ
เอา กำลังเสริมออกมาช่วยด่วนๆด่วนๆนี่มีทั้งหมด4ตัวเลย แล้วจากนั้นทำไงต่อคูณ 4 แม่งปกตินะครับ ผมจะเล่นในความเร็วคูณ 4ไว้เพราะว่าผมอยากจะ speedrun โอ้ speedrun จริงๆเลยว่ะ มาเลยจะพวกเธอ เข้ามาเลยมึงนิดหน่อย สู้กูไม่ได้ละสิเอาละอัปเกรดก่อนคุณผู้ชมอัปเกรดนะครับเพื่อเป็นการเพิ่ม damage แล้วก็ลดราคา ตอนนี้การอัปเกรดขั้นต่อไปเหลือ 2,001 แล้ว คือมันช่วยเยอะมากคุณผู้ชมตัวนี้ช่วยเยอะมากจริงๆนะครับ ผมว่าคุณจำเป็นที่จะต้องมี ช่วยในการฟาร์มดีมากเอาล่ะ ผมอัปเกรด อัปเกรด อัปเกรด โอ้ไม่นะ ตัวเถื่อนมาแล้วชิบหาย
ไม่อยากพูด ขี้เกียจพูดคำนั้นคือคำตอบ
คุณผู้ชม คือเราต้องระวังไว้ให้ดีนะครับ มันจะมีตัวเถื่อนอยู่ที่มันมีเกราะเว้ย
อะไรของกูเนี่ย
ซึ่งถ้าเกิดเรานั้นไม่ได้อัปเกรด เหล่า Powerpuff Girl พวกนี้เนี่ย เจ้าหมอนั่นจะหลุดรอดแบบ easy มาก เนี่ยเนี่ยเนี่ยตัวเนี้ย
ฟอร์ฟูพับกู
โคตรเกลียดเลย คุณต้องระวังไอ้ตัวบินบินนี้ให้ดีเว้ยโคตรอันตรายคุณผู้ชม
ฟอร์ฟูพับกู
ประมาณนี้ ถ้าเกิดเราผ่านในตัวบินบินพวกนั้นไปได้แล้วที่เหลือก็เริ่มจะง่ายแล้วคุณผู้ชม ที่เหลือก็แค่
สไนเปอร์
อัพไอ้พวกนี้ให้เต็มนะครับ แล้วเราก็สบายเลย relax เลย
มาผิดตัวทั้งนั้น
ถ้าเกิดคุณเอาเซตนี้ออกมาได้นะครับ ผมว่าที่เหลือก็ easy แล้วยังไม่ easy เราต้องเอาตัวนี้นั้นออกมาด้วย
Enemy spotted
แล้วเราก็ทำการอัพนะครับ Upgraded Camera Titan อัพเพิ่ม
อืม
คืออยากจะบอกแบบนี้ คุณพยายามนะครับ วางป้อมของคุณก็ผมให้มันใกล้ๆกับเหล่า DJ Woman นะ เพราะว่าค่าธรรมเนียมในการอัพมันจะถูกลงมากๆแล้วผมก็จะวางตัว
อือฮึ
Upgraded Speaker Titan วางไว้ใกล้ๆตรงนี้นิดนึง เพื่อที่คุณนั้นจะได้ลดค่าธรรมเนียมลงได้
ชัดชา
อ๋อสบายเลย
ชัดชาใช่ปะ
พอคุณนะครับ อัพ2ตัว 3 ตัวนี้ได้เสร็จปุ๊บปล่อยจอยเลย
อ้ายชัดชา
ที่เหลือคือ easy แล้วคุณผู้ชมที่เหลือก็คือรอเก็บเงินอย่างเดียว แล้วตอนนี้กูมีเงินเท่าไหร่วะเนี่ย มันถึง10กว่าล้านเลยยังวะ ผมเอาตัวนี้ออกมาได้เลยยัง โอ้ว้าว oh my gosh what the hell ออกมาได้ไหมยังกูขาดอีก9ล้าน โอเค เงินผมพอแล้วนะครับ แต่ว่าบอสใหญ่มันออกมาพอดี เพราะฉะนั้นกูต้องเอาตัวนี้ออกมาสู้กับบอสใหญ่ วู้ ถือว่าโหดไหมมันไม่จำเป็นที่ต้องอัพนะครับคุณผู้ชม มีพลังคอ แถมมีเพลง
อืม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  ดูคลิปรีวิวดีกว่า Thanks for watching สายเติมเกินไป
วันนี้เรามาเจอกับ godly อีกหนึ่งตัวนะฮะ ในแพ็คมีมอีเวนต์นะครับ เป็นตัวที่ไม่ต้องสุ่มนะฮะ
โอเคขอดูคลิปนี้ก่อนนะกัน
อยู่ใน Event Pass Event Pass ต้องซื้อพรีเมียมก่อนด้วย
ตกใจหมด
499 Robux พรีเมียมเสร็จปุ๊บก็ต้องข้าม
โอเค
tier นะฮะ ทั้งหมด 50 tier 10 tier 891 Robux 2
สายเติมเกิน
3 4 50 tier นะครับ
5 6
skip tier ไป
7
อ่ะ
8
นั่นคือเจ้าตัวนี้
9 10 ไม่ใช่
เจ้า godly ที่ชื่อว่าไททันโอไฮโอแมนนะครับ
โอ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 
sniper โอเค
โอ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 
skill sniper นะฮะ เรียบร้อย ไททันโอไฮโอแมนนะครับ เป็น godly ราคาวาง1,500นะครับ skill sniper damage 500ไป4,500ระยะ
อือฮึ
30-65 โอ้ไกลมาก speed 0.67 ไป 0.1 นะครับ ค่อนข้างเร็วอยู่ มี 300 กว่าตัวเองตอนนี้ เทียบกับนักเก็ตนะครับ ตัวไหนจะเก่งกว่ากัน นักเก็ตนี่เก่งมากเลยนะ นักเก็ตเนี่ยคือ skill ยังไม่ได้ใช้แต่ว่าไม่จำกัดการวางนะครับ วางได้เรื่อยๆ ส่วนตัวนี้จะจำกัดไหมอ่ะ มาลองดู โหมด insane เหมือนเดิม จะแจ้งเกิดหรือว่าจะเป็นแค่มีม วันนี้รู้กัน เจ้าโอไฮโอแมน แต่ก่อนอื่นสปอตไลท์แมนมาก่อน ทำหน้าที่ก่อน แล้วก็ตามด้วยนักวิทยาศาสตร์แมน นี่คือตัว carry ของแท้ ตัว carry ที่แท้จริง สปอตไลท์ตอนนี้เลเวล 14 แล้วนะครับ carry จนเลเวล 14 แต่ว่า skill ไม่มี คือเลเวลเพิ่มขึ้นก็ไม่ได้ช่วยอะไรนะ damage ระยะเหมือนเดิม โอเค wave ที่ 7 นะครับ นักวิทยาศาสตร์ 1,000 ทุกตัว เดี๋ยว wave หน้าวางเจ้าโอไฮโอ 1,500 ได้เวลาของโอไฮโอแมน โอ้โห ตัวใหญ่นะ วางตรงนี้เลย ยิงเลเซอร์ครับ ไม่ได้มาเล่น ๆ ฮะ
อือฮึ
damage เริ่มต้น 500 นะครับ ยิงต่อเนื่อง
อืม
ระยะ 60 นะฮะ เพราะว่าเป็น sniper ด้วย cooldown 0.67 วิ ไม่มี skill <laughs> ไม่มี skill คือแบบมาเพื่อทำ damage อย่างเดียวเลยเหรอ
อืม
โอ้โห โอไฮโอ กล้องนายยี่ห้ออะไรเนี่ย พอดีก็คือโจมตีไกลแล้วก็ cooldown เร็วนะฮะ แต่ damage น้อย ต้องดู DPS ว่าเท่าไหร่ ตัวโคลนมา
อืม
ในเวลาของโซน่าแมน โซน่ามา นี่ wave ที่ 13 นะครับ ต้องมีโซน่าช่วยฮะ ตัวนี้สู้ไม่ไหวครับ โอไฮโอ ยิงเร็วก็จริงแต่ว่า damage น้อยมาก ต้องมีโซน่าทำ damage แรงๆ แล้วก็คอยหยุดนะฮะ โอเคเลเวลเต็ม 3 ตัว ตัวสุดท้าย ตัวสุดท้ายมาเลเวลเต็ม เรียบร้อย wave ที่ 15 นะครับ โอไฮโออัปเกรดขั้นแรก 3,000 อัปเกรดไป เพิ่มวงมาวงกว้างมาก damage เป็น1,100ยิงเลเซอร์อย่างเดียว ไม่ได้มีอะไรพิเศษ ไม่ได้มีความตื่นเต้นทำ damage ด้วยเลเซอร์เท่านั้น ก็ไม่ค่อยเก่งนะ เพราะว่า damage น้อย ยิงได้ไกลก็จริง damage น้อย ขั้นต่อไป 5,000 เหลือ 0.2 วินะฮะ damage เป็น 1,500 ขั้นต่อไป 11,000โอ้ DPS น้อยมาก 11,000 DPS 22,000 ยังไม่เต็มนะฮะ มีขั้น 16,000 เริ่มแรงขึ้น damage 3,000 นะฮะ ระยะ101กินหมดเลยครับ ระยะไกล ต้องอัปเกรดให้เต็มก่อน ถึงจะเก่ง ไม่มีอะไรพิเศษ เนี่ยยิงดักข้างหน้าเลย
กว่าจะตัน
sniper 16,000เลเวลเต็มนะครับ damage 4,500ระยะ 130 เกินไปนู่นเลยครับ ครอบคลุมทั้งหมดฮะ 130 cooldown 0.1 วิ DPS 45,000 นะครับ ก็โอเคนะ 45,000 ทีนี้ไม่รู้ว่าจำกัดการวางไหม auto skip ไป ตัวที่ 2 มา โอเค 2 ตัววางได้ อัปเกรดก่อน อ่ะ 16,000โอเคเลเวลเต็ม 2 ตัวฮะ ตัวที่ 3 ตัวที่ 3 มา ตัวที่ 3 วางตรงนี้แล้วกัน ต่อกันเลย ยังวางได้อยู่ น่าจะไม่จำกัดมั้ง เพราะว่าไม่ได้มีอะไรพิเศษนะฮะตัวนี้ ทำ damage อย่างเดียว wave ที่ 29 เลเวลเต็ม 3 ตัว อัพให้โซน่าก่อน 3,500 5,000 สบายเลยฮะอย่างนี้ เจอตัวหยุดตัว slow นะครับ เจ้าโอไฮโอก็ยิงไปทำ damage ไป อัพให้เต็มก่อน ตัวเดียวก็น่าจะพอมั้งโซน่า ถ้าไม่เจออันนี้นะ ตัวที่เป็นเจ้าตัวทรยศนะครับ ลบ unit เรา นั่นคือตัวอันตรายเลย เอาวางสปอตไลท์ข้างหน้าแล้วกัน เผื่อเอาไว้ ดักตัวนู้น ตัวทรยศ วางไว้สักสองตัว ซ้ายขวา โอไฮโอต่อไป ตัวที่ 4 ยังวางได้อยู่ครับ น่าจะไม่จำกัด แน่ๆ wave ที่ 36 นะฮะ เสียดายไม่มีความสามารถอะธรรมดาไปนิดนึง น่าจะมี skill อะไรให้ตื่นเต้นหน่อย ตัวที่ 5 ยังวางได้อยู่ เร็วเต็มไป แสงมันแรงมาก เอาโห โดนลบเรียบร้อยครับ สปอตไลท์ ดีนะ สปอตไลท์โดนก่อน เนี่ยตัวอันตรายเลยฮะ โอ้โห โดนลบอีกตัวหนึ่งครับ ใครเป็นคนคิดเนี่ยตัวนี้ unit หายเงินแบบเสียเปล่าไปเลยนะที่อัปเกรดไป โดนลบไปตัวหนึ่งวางคืนเลย อือฮึ เฮ้ยเดี๋ยวนะ wave ที่43นะครับ เริ่ม ปิดอันนี้ก่อน auto skip โอ้โห เริ่มไม่ไหวฮะ wave ที่43ทำ damage ไม่ทันครับ ดีที่มี slow จุกกันอยู่ตรงนี้
หึ
ไม่ได้เป็น AOE ยิงทีละตัว
ได้ไง
เลยค่อนข้างช้า โซน่าใหม่ตัวแล้วกัน ไปอัปเกรด โอ้โห อัปเกรดไปโซน่า2ตัวเลเวลเต็ม